ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนสุขิรินวิทยา โรงเรียนสุขิรินวิทยา ตั้งขึ้นตามความต้องการของชาวนิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้จังหวัดนราธิวาส ซึ่งได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา โดยร่วมกันก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในเขตพื้นที่กิ่งอำเภอสุขิรินและอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส โดยทำการเปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า โรงเรียนสุขิรินวิทยา ในปัจจุบันโรงเรียนสุขิรินวิทยาจัดการเรียนการสอนทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย โดยจัดแบบสหศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส โรงเรียนสุขิรินวิทยา มีเนื้อที่โดยประมาณ สี่สิบห้า ไร่ สามงาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา ประกอบไปด้วยอาคารก่อสร้างดังต่อไปนี้ อาคารเรียนถาวร สองหลัง อาคารเรียนชั่วคราว หนึ่งหลัง อาคารโรงฝึกงาน สองหลัง
หอประชุมหนึ่งหลัง หลังคาคลุมอเนกประสงค์หนึ่งหลัง และบ้านพักครู สิบห้า หลัง
โรงเรียนสุขิรินวิทยา มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งหมด สี่สิบ คนดังนี้ ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน ยี่สิบห้า คน ครูจำนวน เก้า คน บุคลากรอื่นๆ จำนวน ห้า คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน เขตพื้นที่บริการโรงเรียนสุขิรินวิทยา ในเขตพื้นที่อำเภอสุขิรินมีทั้งหมด ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลภูเขาทอง แปด หมู่ ตำบลสุขิริน สิบสาม หมู่ ตำบลมาโมง สิบ หมู่ ตำบลเกีย ห้า หมู่ และตำบลร่มไทร ห้า หมู่ หลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนสุขิรินวิทยาแบ่งออกเป็นสองระดับชั้น ได้แก่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แบ่งออกเป็น สาม แผนการเรียน แผนที่ หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สอง แผนการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน สาม แผนการเรียนธุรกิจศึกษา ร่วมกับสถาบันปัญญาภิวัฒน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติได้ โรงเรียนจึงจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและปลอดภัย
โดยครูผู้สอนจะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ผ่านช่องทางที่หลากหลาย อาทิเช่น Google Meet Messenger ไลน์ Facebook Zoom นอกจากนี้ครูผู้สอนยังใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อกระตุ้นความสนใจและเพิ่มความเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้น อาทิเช่น YouTube Kahoot Quizizz Live Worksheet Gamilab Padlet เป็นต้น
ในภาคเรียนที่ผ่านมา ทางโรงเรียนได้รวบรวมภาพบรรยากาศและวิดีโอสั้นๆ ที่ครูผู้สอนได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบและวิธีการที่หลากหลาย ซึ่งจะนำเสนอแยกตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์
ใจค่าสามสิบกดที่สามสิบนะลูก ไปดูช่องที่สองนะนี่นี่นี่ กดที่สามสิบกดปุ๊บซ้าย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  cross ขวาขวาขวา tan โยโยโยนะแสดงว่าซ้ายซ้ายซ้ายมือมีกี่นิ้วฮะ
บรรยากาศการสอนโดยคุณครู มะสุเปียน มะเยง ที่สามารถกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาพบรรยากาศการสอนโดยคุณครูสุรีรัตน์ขาเร็ง ที่ใช้สื่อประเภท PowerPoint ประกอบการสอนเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ภาพบรรยากาศการสอนโดยคุณครูนุรอากิระมาดากะ ซึ่งใช้ PowerPoint และแอปพลิเคชันต่างๆ รวมทั้งวิธีการสอนในรูปแบบโครงงาน ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาพบรรยากาศการสอนโดยคุณครูอามีนาลาเตะ ได้ใช้เกมการสอนเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความสนใจและเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้น ภาพบรรยากาศการสอนโดยคุณครูนุรอาติระสูดี ได้ใช้สื่อประเภท PowerPoint และเอกสารประกอบการเรียน ทำให้ผู้เรียนเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ภาพบรรยากาศการสอนโดยคุณครูนาถลดาชมทวีป ใช้วิธีการสอนแบบเพื่อนช่วยเพื่อน ทำให้สามารถติดตามและเพิ่มผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคม ศาสนา และวัฒนธรรม ภาพบรรยากาศการสอนโดยคุณครูจิราภาภาวะไตร และคุณครูจตุรงค์ทองอิน ที่ใช้คลิปวิดีโอเป็นสื่อประกอบการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ภาพบรรยากาศการสอนโดยคุณครูนรินทร์แวเตะ ที่ใช้คลิปวิดีโอสาธิตการสอน เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะและนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ภาพบรรยากาศการสอนโดยคุณครูสุรพลนิลวัฒน์ที่ใช้ทั้งคลิปวิดีโอและสาธิตการสอนประเภท PowerPoint ประกอบการนำเสนอ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ภาพบรรยากาศการสอนโดยคุณครูกฤษกร ตันตรานุกูล ที่ใช้คลิปวิดีโอสาธิตการสอนเพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะและปฏิบัติได้จริงๆ
โรงเรียนสุคิรินวิทยาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของงานแนะแนว ซึ่งถือว่างานแนะแนวเป็นหัวใจหลัก ทำให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจตนเอง วางแผนการศึกษา รวมทั้งการประกอบอาชีพในอนาคตของตนเองได้
โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ผู้เรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้ศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในโรงเรียนเดิม คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ ศึกษาต่อในสายอาชีพร้อยละห้า การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยร้อยละห้าข้อมูลการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ผู้เรียนได้ศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาในกำกับของรัฐบาล คิดเป็นร้อยละหกสิบ สถาบันอุดมศึกษาของเอกชน ร้อยละยี่สิบ และประกอบอาชีพ ร้อยละยี่สิบ การเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เปรียบเทียบจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้ หกสิบสาม มหาวิทยาลัยที่ยังคงได้รับความนิยมในการเข้าศึกษาต่อของนักเรียนนั้นได้แก่ มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สำหรับทุนการศึกษาในโรงเรียนมีทั้งหมด สี่ ประเภท หนึ่ง ทุนพระราชานุเคราะห์ สอง ทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า สาม ทุนภูมิทายาท ซึ่งเป็นทุนการศึกษาที่ผู้เรียนได้มากที่สุด ทุนมุสลิม รางวัลและความภาคภูมิใจของครูผู้สอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ ด้านการจัดการเรียนการสอน นางสาวนุรอาติระสูดี อาจารย์ผู้ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันสุนทรพจน์และร้องเพลงภาษาจีน ในโครงการ Chinese Day เปิดโลกแดนมังกร สอนศิลป์ภาษาจีน โดยคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ นายจตุรงค์ทองอิน และนายกฤษณะยอดพันธ์ ได้รับรางวัลคลิปวิดีโอการสอน การจัดการเรียนรู้พระพุทธศาสนาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในระดับดีเยี่ยม โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส นางสาวนุรอากิระมาดากะ ได้รับรางวัลคลิปวิดีโอส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในระดับดีเยี่ยม โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส ด้านบุคลากร นางสาวกฤษกร ตันตรานุกูล ได้รับรางวัลคนดีศรีเสมา จชต ประเภทรางวัลด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ดนตรี และกีฬา โดยศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ นายวีรพงษ์เสือบุญทอง ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัด โรงเรียนสุขิรินวิทยาได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามนโยบายของรัฐ จำนวนนักเรียนในโครงการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งหมดในโครงการ ยี่สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย สิบเจ็ด คน และนักเรียนหญิง สิบ คน ทางโรงเรียนได้ให้ครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง รับวัคซีนต้านเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อรองรับการเปิดเรียนแบบปกติ สถิติการรับวัคซีนของครู บุคลากรในโรงเรียน นักเรียน และผู้ปกครองมีรายละเอียดดังนี้ หากโรงเรียนจะเปิดเรียนแบบปกตินั้น นอกจากการรับวัคซีนของครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครองแล้วนั้น โรงเรียนยังต้องทำตามมาตรการตามเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้ม ดังนี้ หนึ่ง เข้ม หก มาตรการหลัก ดี เอ็ม เอช ที อาร์ ซี หก มาตรการเสริม เอส เอส อี ที ซี คิว สอง แนวทาง เจ็ด มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาแบบไปกลับ เน้น สคูลพาส และ สมอลบับเบิ้ล สาม สถานประกอบกิจการ กิจกรรมที่อยู่รอบรั้วสถานศึกษา ผ่านการประเมิน ที เอส ซี และ โควิด ฟรีเซตติ้ง สำหรับแผนรองรับเมื่อนักเรียนติดโควิด มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง มีการคัดกรองวัดอุณหภูมิ และการสวมหน้ากากอนามัยของนักเรียน สอง ถ้านักเรียนมีอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไป ให้รีบกลับบ้านหรือไปโรงพยาบาลทันที สาม นักเรียนที่มีอาการไข้ ปวดหัว ให้แยกตัวออกห่างจากคนอื่นๆ และทางคุณครูรีบโทรแจ้งผู้ปกครองและโรงพยาบาลทันที สี่ ก่อนเข้าห้องเรียนให้นักเรียนล้างมือและวัดอุณหภูมิทุกครั้ง ปัญหาและอุปสรรคของโรงเรียนสุคิรินวิทยา ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ จำนวนของเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่เพียงพอต่อจำนวนของผู้เรียน โรงอาหารเป็นเพียงอาคารชั่วคราวที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนในราชพัสดุ มีสภาพทรุดโทรมและไม่สะดวกต่อการให้บริการ ลานกิจกรรม ลานกิจกรรมที่ชำรุด ทรุดโทรม และอยู่ในบริเวณกลางแจ้ง จึงไม่เหมาะต่อการทำกิจกรรมของผู้เรียน อาคารหนึ่ง เป็นอาคารพร้อมจำหน่าย สร้างขึ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันมีอายุ สามสิบเก้า ปี อาคารหนึ่ง ประกอบไปด้วยห้องเรียน สิบสอง ห้อง ห้องปฏิบัติการ หก ห้อง และห้องพิเศษ สอง ห้อง